สวัสดีครับ พบกับรายการปันศิลป์ปันสุขในช่วงปันกันเล่น สัปดาห์นี้นะครับเราจะมีอะไรมานำเสนอกันเอ่ยไม่มีแฮ่ก็บ้าแล้ว ในสัปดาห์นี้นะครับเราจะมาพูดกันถึงเรื่องกีตาร์ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกีตาร์ก่อนนะครับกีตาร์เนี่ยเป็นเครื่องดนตรีประเภทดีดจะมีทั้งหมด 6 สายนะครับทั่วไปเนี่ยเราจะพบเจอกีตาร์ทั้งหมดเนี่ย3ประเภท นั่นก็คือ 1. กีตาร์โปร่งหรืออะคูสติกกีตาร์ 2. กีตาร์คลาสสิกหรือ classical guitar 3. กีตาร์ไฟฟ้าหรือ electric guitar ครับสำหรับการเริ่มต้นฝึกหรือเล่นกีตาร์เนี่ยเราใช้กีตาร์อะไรก็ได้ครับที่เรามีหรือหายืมหรือหาซื้อได้ง่ายนะครับใช้ได้หมดเลยครับเดี๋ยวเรามารู้จักส่วนต่างๆของกีตาร์ก่อนนะครับนี่เลย ปิ้งอันนี้นะครับเรียกว่าส่วนหัวนะครับก็จะมีลูกบิดส่วนนี้สายนะครับลืมตัดนะฮะตรงนี้นะครับจะเป็นคอและอันนี้เราจะเรียกเป็นช่องต่างๆของกีตาร์นะครับหรือว่า fret นะครับอันนี้เรียก body นะครับส่วนตรงนี้เรียก sound hole ตรงนี้คืออะไรตรงนี้ก็คือ bridge นะฮะหรือสะพานสายนะครับส่วนอันนี้เรียกว่ากีตาร์โปร่งนะครับหรือ acoustic guitar ต่อไปนะครับเราจะเป็นการนับเลขนิ้วนะครับในมือซ้ายเวลาที่เราจะกดคอร์ดเนี่ยเราก็จะบอกว่าใช้นิ้วที่เท่าไหร่ในการกดเราจะนับนิ้วชี้เป็น 1 นิ้วกลางเป็น 2 นิ้วนาง 3 นิ้วก้อย 4 1 2 3 4 ต่อไปนะครับเป็นการนับสายกีตาร์นะครับเราจะนับจากล่างขึ้นบนอันนี้คือสาย 1 2 3 4 5 6 ส่วนอันนี้ fret หรือช่องเนี่ยเราจะนับจากซ้ายไปขวานะครับเราบอกว่าใช้นิ้วชี้หรือนิ้ว 1 กดสาย 1 ช่องที่ 1 ก็คือนี่เลยนะฮะสาย 1 ช่องที่ 1 นะครับง่ายๆเลยส่วนมือขวาเนี่ยจริงๆก็จะมีชื่อเรียกเหมือนกันทีนี้ในช่วงแรกนะครับเราจะใช้มือขวาเนี่ยในการจับ pick แล้วก็ดีดฉะนั้นเราจะยังไม่ลงลึกในการเรียกชื่อมันนะครับส่วนต่อไปนะครับจะเป็น chord box เป็นตัวบอกว่าเราจะต้องกดคอร์ดยังไงกดช่องไหนสายไหนนะครับโดยที่หน้าตาเนี่ยมันจะเหมือนคอกีตาร์เลยแต่เป็นคอกีตาร์ที่กลับด้านขึ้นบนนะครับผมโดยที่ chord box จะเป็นเหมือนกับเราเอาคอกีตาร์ หันเข้าหาตัวเองนะครับสายที่1เนี่ยจะอยู่ขวาสุดสายที่ 6 จะอยู่ซ้ายสุดนะครับส่วนช่องใน chord box เนี่ยจะนับจากบนลงล่างนะครับสัปดาห์ต่อไปเนี่ยเราจะมาลุยกันในการอ่าน chord box แล้วก็การเล่นจริงๆนะครับแล้วเราจะได้เห็นภาพมากขึ้นว่าเวลาเราดู chord box แล้วเรามากดบนกีตาร์เนี่ยมันจะเป็นยังไงสิ่งที่ต้องเตรียมเลยนะครับ1ก็คือกีตาร์นะครับ2 pick ดีดกีตาร์ถ้าไม่มีไม่เป็นไรนะครับใช้นิ้วของเราก่อนได้นะครับ3เตรียมใจของคุณไว้ให้ดีนะครับสัปดาห์นี้นะครับพี่ภูก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับยังไงพบกันในสัปดาห์หน้านะครับกับรายการปันศิลป์ปันสุขในช่วงปันกันเล่นกีตาร์นะครับสวัสดีครับ